สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนคือเก่าเหมือนเดิมครับ พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทครับ ในช่องลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้กะมาพบพ้อกันอยู่ท่งนาครับ หลังจากที่เฮาควายมาล่ามตั้งแต่ตี 5 ครึ่งพี่น้อง กะตอนนี้กะ 10 โมงกว่าๆ แล้วนะครับ กะได้เวลาสิมาเอาควายไปลงน้ำครับ ไปกินน้ำ แล้วกะเข้าฮ่มนะครับ กะบ่ายๆ เฮากะสิมาล่ามอีกนะครับ หลังจากที่เล็มหญ้าไปแล้ว 2-3 ชั่วโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปที่นี่นะครับ เฮากะสิมาเอาควายไปลงน้ำครับ ทองเอก ทองเอกมาเลียหยังนี่ กล้า มากล้ามาเลียหยังนี่ หลังจากที่เฮาเอาควายมาล่ามนะครับ นี่เจ้าตุลาน้อยที่เล็มหญ้าเก่ง เบิ่งท้องเนี่ยพี่น้อง ปุ้ง ท้องเฮ็ดอุ้งปุงอยู่ นี่ครับ เฮากะสิเอาควายเข้าฮ่มเนาะพี่น้อง ช่วงนี้กะมันเป็นหน้าแล้งนะครับ หญ้ากะสิมีพอให้เล็มดุด เล็มฮอดฮากพุ้นละนะครับ เล็มฮอดฮาก อันนี้ก็ดังเพิ่นบาดพี่น้อง ตรงนี้ เบิ่งดังบาดขึ้น เฮาก็เลยต้องได้ใส่ตองคอเนาะพี่น้อง หลังจากที่เป็นควายที่ควายแคระควายแหเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้น แต่ที่นี้พอจะเอาเข้าออกมันเจ็บหูดังมันนะครับ พอออกเข้าใกล้ได้ แต่ก่อนนี่เข้าใกล้บ่ได้เลยพี่น้อง เข้าใกล้เลยเพิ่นย้านเนาะ เป็นควายป่าที่เขาเลี้ยงปล่อยไว้เทิงภูแหมพี่น้อง ปล่อยเลี้ยงไว้เทิงภูแล้วก็เฮาก็ไปเอามาสนเขามัน จักเป็นจั่งใดล่ะครับ มาอยู่นำผมทีแรกอะดังบาดเลิกมานะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศแห้งแล้งเนาะพี่น้องเนาะ แห้งแล้ง เข้าเดือน 3 เดือน 3 แล้ว ฝนสิมาบ่ ก็บ่จักคือกันนะครับพี่น้อง ก็บ่จักคือกัน แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็เป็นทุกมื้อนั่นละพี่น้อง ที่เฮาเอาควายมาล่ามแต่ตี 5 ครึ่งนะครับ หลังจากตี 5 ครึ่งแล้วก็ประมาณ 4 โมงเช้า เฮาก็สิมาเอาไปลงหนอง แวบน้ำ กินน้ำแล้วก็เข้าฮ่มนะครับ เข้าฮ่มนอนเว็นพุ้นแหละ บ่าย 2 ครึ่งพุ้นละพี่น้อง บ่าย 2 ครึ่งก็สิได้เวลาเอาออกล่ามอีก เล็มหญ้าอีกก็พอละ ฮอด 4 โมง 5 โมง 6 โมงแลง ก็ เป็นประจำเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ นี่ละ ผู้ใดอยู่ฮ่มน้ำแน่ก็สิสำบายนะพี่น้อง ฮ่มน้ำแน่ก็สิสำบาย เพราะว่ามันมีความซุ่ม มีหญ้าขึ้น เพราะว่าควายนี่เป็นสัตว์ที่เล็มหญ้าได้ดีนะครับ หญ้าหวายนี่ เล็มฮอดเหง้าเลยพี่น้อง เล็มฮอดเหง้าเลยเนาะ นะครับ นี่ก็ลมอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ปานใดมื้อนี้ แต่ว่าบางสองสามมื้อนี่ โอ้ ลมแฮง ลมมาแฮง ไปเฮา ไป ไป เรากลับไปเล็มหญ้า โอ้ ไปลงน้ำกินน้ำเฮา เข้าฮ่ม ไป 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 อย่ากวนกัน อย่ากวนกัน ไปเร็ว เร็ว ไป ไป อย่ากวนกัน อย่ากวนกัน ฮะ เนี่ยล่ะพี่น้อง เป็นภาพกิจกรรมแต่ละมื้อของเฮาที่เอางัวควายออกล่าม วิถีของคนเลี้ยงควายเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องเฮานำให้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว เฮาก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ผมพายุเขยภูไทครับ กับช่องลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ จั่งมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับผม